สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับเพชรจะมาแกะกล่องพัสดุนะครับนี่โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้มาจากอเมริกานะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าของเล่น ในล็อตนี้จะมีอะไรบ้างนะฮะ จริงๆอันนี้เพจไลฟ์อยู่ด้วยนะไลฟ์ใน Facebook นะฮะสวัสดีครับ แกะเลยดีกว่า <laughs> อันนี้กล่องแรก กล่องแรกเป็นสีขาวเลย มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ อะไรอะกล่องหนักจังโอ้ กล่องแรกว้าว เป็น Raven Queen นี่ Raven Queen ADCC อุ้ยเราได้ของแถมด้วย นะครับ ได้กระเป๋า Mattel นะฮะ โอ้ เป็นถุงผ้า Mattel ที่แบบว่าเวลาเราไปที่งาน San Diego Comic Con เวลาเราไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแถมตัว ไม่ใช่แถมสิมันคือถุงใส่ ADCC มานะครับคือถุง Mattel ใบนี้ ปีที่แล้วไหมไม่มั่นใจปีที่แล้วหรือเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่แหละได้มาเหมือนกันนะครับแต่ว่าแจกไปหมดเลย ปีนี้ขอเก็บไว้สักใบแล้วกันเนาะ ให้ดูเหมือนว่าเราไปซื้อมาจากแบบซานดิเอโกเลย
แล้วก็อันนี้ แบบนาง thank you มานะฮะ แล้วก็มีของแถมมาด้วย ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ แม็กเพย์โอ้ยแสดงว่าเป็นของแมคโดนัลอันนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีแล้วกันเนาะว่าแบบมันคืออะไรของแมคโดนัลนะ
ต่อกันที่ลังนี้นะฮะลังนี้เบามาก ลังนี้เบามากๆเลย ลังนี้นะฮะ โอเคมีทั้งหมด ว้าวอ่ะตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวนี้เคยได้มาแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้มารีวิวนะฮะตัวนี้ตัวเขาเรียกว่า Holly O'Hare นะครับในรุ่นของ Princess Power อุ้ยหัวเปิดกระโหลก <laughs> เปิดเถิกนะฮะในรุ่นของ Princess Power ซึ่งชุดเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้2แบบนะครับตัวนี้แล้วก็ รุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้วมาแล้วมาแล้วคราวก่อนเคยแกะเราได้เลเวนแล้วนะฮะอันนี้เป็นตัวแอชรินนี่แอชรินเอลล่าลูกสาวของซินเดอเรลล่านะครับ นี่ ข้างหลังนะจะมีแบบ อะไรนะตัว ชื่ออะไรนะบันนี่โรสเดลล่านะฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวแอชลินมากล่องต่อไป กล่องต่อมา อุ้ย กล่องต่อมาเป็น Raven SDCC อีกแล้วนะฮะ สงสัยแสดงว่าต้องมีคนสั่งแน่ๆเลย อุ้ย <laughs> มีคัตเตอร์ติดมาด้วย <laughs> อะไรอ่ะ อุ้ยติดแน่นด้วยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือคนแพ็คคืออะไรอ่ะ ลืมคัตเตอร์ติดใส่ลงมาเหรอ อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย มีความลืมคัตเตอร์ติดมากับกล่อง น่ากลัวมาก Oh my god อ่ะ ขำอ่ะ อันนั้นขอใช้ยืมใช้เลยแล้วกัน ของเราแน่ๆเลยอ่ะ หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยของพี่ไบค์เองนะฮะกล่องนี้
ดูทรงแล้วแบบว่าน่าจะใช่ของพี่ไบค์ เป็น
เป็นนี่โชว์เลย นี่ อุ้ย ยับอ่ะ โอ้ยกล่องยับ แต่ไม่เป็นไรหรอก คือเขาแพ็คมาดีนะ แต่ว่า สงสัยคงโดนกระแทกมาแน่เลยเนี่ย โดนยับเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นโมอาน่านะครับ มี 6,500 ตัวในโลกนะครับ โอ้ย กล่องเราเป็นรอยอ่ะ 2 ที่แน่ดูสิ นี่ ตัวนี้แพงหน่อยนะครับ 7-8 พันนะครับ รู้สึก สวยอ่ะ นะครับ เป็นโมอาน่านะฮะ เป็น Limited Edition นะครับ กล่องใหญ่จริงๆครับ ไม่รู้ number อะไร เดี๋ยวไว้ค่อยแกะอีกทีแล้วกันเนาะ โห ถ้าเก็บแกะออกมาน่าจะเก็บยาก เก็บไปก่อน เราเจออะไรบางอย่างอ่ะ เราเจอตัวนี้ น่าจะเป็นของคริสตัลหรือเปล่า น่าจะเป็นของคริสตัลวินเทอร์หรือเปล่า ไม่มั่นใจตัวนี้ รังนี้แกะยากจัง อ๋อ รังนี้เป็นตัว use นะฮะ สำหรับน้องๆ เพื่อนๆ นะฮะ ที่สนใจตัว use นะฮะ ก็เข้าไปติดตามได้ในเพจของ PonyTHShop นะครับ เพราะว่า จะมีมาลงอยู่ตลอดเวเลย
อือหือ มีโอ้ย อันนี้น่าจะต้องเป็นของพี่ไบค์แน่ๆนะฮะ เห็นจากกระเป๋าแล้ว พวกโหแต่เยอะมากเลยในเนี้ย ขอไม่แกะนะ
อ่ะ ต่อมาลังใหญ่อีก3ลังนะจ๊ะ ลังใหญ่อีก3ลัง เอาลังไหนลังนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
นี่เดี๋ยวต้องรีบไปธุระต่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีไป Hasbro Thailand เดี๋ยวรีบแกะเนาะ
เอ๋ โอเค อ่ะ ค่อยๆดูนะ ค่อยๆดู คือลังนี้ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย มี
คูเบลอสูรนะครับ ตัวนี้เป็น Exclusive ด้วยนะครับ นี่ เป็นของ Hasbro นะ เมื่อกี้เพิ่งจะพูด Hasbro มาเลยนะจ๊ะก็จะเป็นตัวเหมือนอุ้ยแต่ชุดไม่เหมือนนะชุดไม่เหมือนอันนี้ไว้เดี๋ยวรีวิวอีกทีดีกว่าแต่สวยนะสวยก็สวย มีมากี่กล่อง มีมา3กล่องนะครับตัวนี้มีมา3กล่อง ใครยังไม่มีรีบจองนะครับแล้วก็อันนี้ลากูน่าของน้องต้นนะคะลากูน่า Down of the Dance นะครับตัวนี้ก็หายากแล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะนี่ให้ดูหน้า มี Power Princess อีกกล่องหนึ่งนะฮะ Power Princess อีกกล่องหนึ่ง แล้วก็อุ๊ยนี่ไง Power Princess ตัว Apple White มาแล้ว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 นี่ นี่ สวยมากนะครับ โอเคอ๋อนี่ตัวฮอลลี่ แล้วก็มาแล้วของใครเอ่ยของใครสั่งไว้บ้างนะคะรุ่นเรือแตกนะครับตัวคลอดีนะครับมาแล้วเช่นเดียวกันนี่น่ารักมากๆเลยพี่ชอบรุ่นเรือแตกมากๆเลยนะรุ่นเรือแตกเนี่ยน่ารักมากเลยโดยเฉพาะลากูน่าลากูน่าน่ารักมาก โอ้ยมันเยอะจังเลย อ่ะอุ้ย Play set ทำไมกล่องใหญ่ขนาดนี้ พี่โกเห็นจะตกใจหรือเปล่าแต่ว่าทำไมมาสองแบบอะมาอย่างละแบบนะคะแต่กล่องใหญ่มากก็จะมีฟรังกี้นะคะฟรังกี้ที่เป็นรุ่นกีฬานะครับที่จะมีตัวครอสคอดีนวีนัสนะครับออกมาด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเหมือนเขาเรียกว่าชื่อรุ่นว่า Ultimate Science Class นะครับเป็นชั้นเรียนวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งอุปกรณ์จัดเต็มมากเลยกล่องนี้ นะอันนี้มีล็อกเกอร์มาด้วยสวยมากเลยอ่ะวิเซนนี่เก๋เจ๋งดีอะนะฮะ อุปกรณ์แน่นมากนะครับ อ่ะเมื่อกี้มีกล่องหนึ่งกล่องเล็ก Beauty and the Beast อุ๊ย อันนี้ของใครไม่รู้อะเหมือนมีใครสั่งไว้หรือเปล่าไม่มั่นใจให้เห็นแค่กระโปรง <laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าคือตัวอะไรแน่ แน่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 แอบแอบ แอบไว้ก่อน
มาลังต่อไป ลังนี้โหหลายกล่องเหมือนกันนะครับลังนี้ก็จะมี นี่ซีด้า ADCC นะครับ กล่องคู่ฮอตคอดีนะครับมา3กล่องนะครับตัวนี้เป็นรุ่น กีฬาเหมือนกันนะ Clawdeen Wolf and Clawd Wolf นะครับ Daughter and Son of Werewolf นะครับ บอกเลยว่าตัว ฮอตเนี่ยรุ่นนี้นะคะเขาเปลี่ยน body แล้วนะครับบอกเลยว่าบึกมาก body ดีมากๆเลยนะครับมีอารี่รุ่นใหม่นะครับอารี่รุ่น Electric Fire นะครับ หัวฟูได้ใจมาแล้วนะจ๊ะ นี่ ก็มีเรเวนนะฮะเรเวนรุ่นบัลเล่นะครับของใครเอ่ย
มีแปรงปัดหน้านะฮะแปรงปัดหน้าเป็นเขายูนิคอร์นนะฮะอันนี้มีแบบคน pre-order มา แล้วก็เป็นเบลชุดนี้ชุดที่ Hasbro ไม่ทำหรืออาจจะทำไอ้ที่ดิสนีย์ไม่ทำหรืออาจจะทำไม่รู้นะนี่เป็นเจ้าชายแบบเจ้าชายหล่อนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าชุดแต่งงานน่าจะเป็นชุดแต่งงานหรือเปล่านะฮะของเบ นะฮะสวยเนาะชุดสวยมากเลยอันเนี้ย ชุดสวยชุดสวย สวยชุดสวย แล้วก็มี Apple White นะคะ Power Princess แล้วก็มีซังกุมสูงสุดนะฮะ Drag รุ่นซังกุมสูงสุดนะฮะนี่ Party Hair นะครับ เข้ามาอีก3กล่องเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเนาะอันนี้ขอเลยกล่องตอนนี้เก็บตุ๊กตามาแล้ว7ตัวนะอันนี้จะเป็นตัวที่8แล้วก็มีอันนี้ขอแกะเลยได้ไหมเนี่ย อุ้ย ฮาดอนของใครไม่ทราบนะคะน่าจะเป็นของพี่กล้วยหรือเปล่านะคะตัวนี้สวยมากๆเลยคือผมเป๊ะปังมากๆเลยแต่ตัวนี้น่าจะเป็นรีโปนะครับ นี่หรือว่าใครอยากได้ลองทักมานะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมากี่ตัวเดี๋ยวจะสั่งติดๆมาเผื่อเดี๋ยวเช็คอีกทีนะฮะ อันนี้อะไรอะทำไมมาใหญ่จัง อุ้ย อันนี้เป็นโพคานะครับตัวเริ่มเทิมเลยนะคะอุ้ยผมยาวมากผมสวยมากนะคะตอนแรกก็เป็นกระเบื้องแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นตาแก้วด้วยนะครับอุ้ยสวยจังเลยอ่ะเป็นโพคาที่สวยๆนะฮะตัวใหญ่เริ่มเทิมเลย อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าที่ออเดอร์มา
ลังสุดท้ายมี Harley Quinn มาเพิ่มแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่ สอบถามกันมาอุ้ยทั้ง LINE ทั้ง Facebook นะครับถามมาเยอะมากว่าตัวนี้เมื่อไหร่จะเข้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับมาอีก3กล่อง
นะจ๊ะ แล้วก็ มี Cleo นะครับ Cleo รุ่น Beast X นะฮะเข้ามาเพิ่มนะครับตัวนี้บอกเลยว่าผมหนาแล้วก็มีข้อต่อดีด้วยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับนี่รุ่นนี้มีสัตว์เลี้ยงให้ด้วย มีกิวนะครับนี่กิวรุ่นเรือแตกนะครับ เห็นไหมกระเป๋าเมื่อกี้นี้ที่เราเจอนะซึ่งตัวนั้นต้องเป็นของไบค์อย่างแน่นอน <laughs> แต่ว่าตัวนี้ขายนะตัวนี้ขาย แล้วก็มี นี่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับซิลวี่นะฮะ ซิลวี่นะครับซิลวี่ของ Monster High นะครับตัวละครใหม่นะครับนี่ เป็นไงล้มละลายกันเลยทีเดียวนะฮะ อุ้ย ติดดอกมาแล้วแอบบี้นะครับแอบบี้ติดดอกอุ้ยผมสวยมากผมหนาแล้วก็สวยมากนะครับชุดอะไรคือเต็มมาก นะเป็นกล่องแบบเวอร์ชันอย่างนี้ด้วยแสดงว่าต้องไม่แพงอย่างแน่นอน หรือเปล่าต้องไม่แพงนะกล่องแบบนี้ เฮ้ยสวยอ่ะ กล่องมาเยอะมากเลย อ่ะ ตอนนี้ก็มาเพิ่มแล้วนะครับนี่ แมดดี้นะครับรุ่น Power Princess เข้ามาเพิ่ม3กล่องเท่ากับว่ารอบนี้มีมาครบ3ตัวเลยนะ ตัวแอบบี้มีมา3กล่องนะครับ มีนี่ชื่อว่าอะไรนะ บันนี่บรองนะฮะ ตัวนี้ บันนี่บรองรุ่นเขาใช้ชื่อรุ่นว่าอะไรยังลืมนี่ยังจำไม่ได้เลย รุ่นเนี้ยรุ่นธนูเนี่ย ไม่รู้ชื่อรุ่นน่ะ Magic Blow ไอ้ Magic แอโร่ปะ เนี่ยสีสวยมากเลย ได้เดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวเอาไปล้าง มีกิวมาเพิ่มแล้วก็มีอันนี้มีมาตัวเดียวนะครับของเอกเหรอ แอชลินเอลล่ารุ่นบัลเล่นะครับมีมาแค่กล่องเดียว นี่ สวยมากเลยนะชอบรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีแฟรงกี้ กีฬาอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้มีมาประมาณเท่านี้นะจ๊ะ
มีมาประมาณเท่านี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP นะฮะ ยังไงก็อย่าลืมสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของ Line Official โดยการ @ponythshop นะจ๊ะ โอเค ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับ เข้าไปดูสินค้าที่ร้านก็ได้นะครับ ที่ชั้น 6 พาณิชย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับ ขึ้นมาติดริมบันไดเลื่อนเลยนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อันนี้ขอพูดไว้สำหรับคลิปที่จะอัพลง YouTube ด้วยนะว่า อย่าลืมกด subscribe ไปให้ด้วยนะจ๊ะ กดแชร์คลิปให้ด้วย แล้วก็มาซื้อของมาซื้อของ มา <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวรีบไปทำงาน สวัสดีครับ
เอ๊ะของพี่ป๊อปมีตัวไหนอ่ะของพี่ป๊อปมีไหม ใช่ปะพี่ป๊อปยังไม่
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ